Merry Christmas นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนชาว UTCC ทุกคนนะครับ ในโอกาสที่อยู่ในช่วงของคริสต์มาสช่วงเวลาแห่งความสุข และก็ช่วงสวัสดีปีใหม่ Happy New Year เนี่ยนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ชาว UTCC ทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ เจ้าหน้าที่บุคลากรต่างๆ ในสายสนับสนุนและก็สายวิชาการ ตลอดจนนักศึกษาทุกคนนะครับ มีความสุขสดชื่น ตลอดปีตลอดไป ขออำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่ทุกคนให้ความเคารพและบูชาดลบันดาลอำนวยพรให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และความสุขนั้นไม่ใช่เฉพาะตัวเราเท่านั้น แต่เป็นความสุขของครอบครัวของเราด้วยนะครับ และแน่นอนว่าครอบครัว UTCC ของพวกเราจะมีความเข้มแข็ง มีการเติบโต และมีความสุขต่อเนื่องไปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และตลอดไป Happy New Year และ Merry Christmas ทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่โชคดีทุกคนนะครับ